สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการ Backup เบอร์โทรนะครับ หรือว่า contact เก็บสำรองเอาไว้นะครับ หรือว่าใช้ในกรณีการเวลาเราย้ายเครื่องหรืออะไรเงี้ย เราจะไม่ไม่จะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เบอร์ใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็หาโฟลเดอร์ที่มันเขียนว่า contact เนี่ยครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ มองหา setting ครับ จิ้มตรงแถวๆนี้ครับเนี่ย แต่ตอนนี้มันโผล่ขึ้นมาแล้วของผมในตัว Oppo Find ห้า นะครับ ก็จิ้มไปที่ import export หลังจากนั้นในกรณีอย่างเราเนี่ย เราจะเอา เบอร์จากในเครื่องเนี่ยออก ออกไปนะครับ เอาเบอร์จากในเครื่องออกไป อันนั้นนะคือการ export แต่ถ้าเอาเบอร์จาก ในไฟล์นั้นนะกลับมาใส่ไว้ในเครื่องน่ะนั่นคือการ import นะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์มานิดนึง อย่างตอนนี้เราก็จะเอาเบอร์ออกก็เลือกจิ้มที่ export to storage device จิ้มทีหนึ่งมันก็จะให้เลือกว่าเอาเบอร์จากไหน โดยมากเนี่ยผมจะเมมเบอร์ไว้ที่โทรศัพท์มากมากกว่าเมมไว้ที่ซิมครับ เพราะว่าเวลาเก็บไว้ที่ซิมเนี่ยบางทีเวลาผมเอาเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนเครื่องหรือไปใส่เครื่องอื่นเนี่ยบางทีมันมีการเขียนซ้ำเขียนทับอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งผมขี้เกียจมานั่งลบทีหลังผมก็เลยเมมไว้ในเครื่องดีกว่า ครับก็จิ้มปึ๊บ นะฮะด้านบนมันก็จะบอกว่าเนี่ยกำลัง export ไฟล์ไฟล์ export อันเนี้ยมันเล็กมากครับ แล้วมันก็สามารถ เอาไปใช้กับเครื่องไหนก็ได้ เครื่องไหนก็ได้ในที่นี้หมายถึงว่าเราสามารถเอาไฟล์เนี้ยไปยัดลงไปใน iPhone ก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนใช้ iPhone ไฟล์นี้ก็สามารถใช้กับ iPhone ได้ หรือจะเปลี่ยนจาก iPhone มาใช้ Android ไฟล์นี้มันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนกันครับ อันนี้มันบอกว่าไฟล์ export เนี่ยเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการ import มั่ง อันนี้เมื่อกี้เราเอาเบอร์ในเครื่องออกแล้ว ต่อไปเราจะเอาเบอร์พวกนั้นเข้ามาในเครื่องบ้าง วิธีการทำก็คล้ายๆกันครับ แต่ไปที่ import เลือกว่า import from storage device ฮะ เห็นไหมครับ import คือการเอาเอาเบอร์นั้นเข้ามา แล้วก็เลือกมาว่าจะเอาเข้าไว้ในไหน ไว้ในเมล หรือเอาไว้ในโทรศัพท์ อย่างผมผมชอบเก็บไว้ในโทรศัพท์อยู่แล้ว นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีไฟล์ที่เรา backup เอาไว้เนี่ยเราก็เลือกเลย ฮะเนี่ยมีที่ทำไว้ข้างบนล่าสุดเนี่ยฮะ แล้วก็จิ้ม แล้วก็กดโอเคได้เลย แค่นี้ก็จะเป็นการ import เบอร์ จากข้างนอกเข้ามาไว้ในเครื่องได้แล้วครับ คือใช้ในกรณีเวลาเราเปลี่ยนเครื่องย้ายเครื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ แบบนี้มันก็ง่ายกว่ามานั่งพิมพ์เองทีละเบอร์ใช่ไหมบางทีมีเบอร์เพื่อนเยอะเลย เป็นสิบสิบยี่สิบคนสามสิบสี่สิบคนอย่างเงี้ยมานั่งเมมเมมเองนี่ไม่ไหวครับ เมื่อยมือแย่ ฮะยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูครับ เรื่องง่ายๆครับ ขอบคุณครับ